สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะวันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในป่ากับอายุงอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนนะ ก็ที่พักใหม่นะตรงนี้อายุงได้มาทำไว้นานยังครับ
ใช่ใช่ มาทำเสร็จล่าสุดเมื่อวานนะครับนะ
เสร็จเมื่อวาน
เมื่อวาน
อ๋อทุกคนก็ผมดูลักษณะที่พักเนี่ยน่านอนมากๆเลยนะครับ
อืม
ก็อีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบริเวณรอบๆที่พักตรงนี้นะครับ
ใช่
ตั้งชื่อให้ว่าอะไรครับที่พักตรงนี้
ที่พัดโต้ทรายนะ
ที่พักต้นไทร
เพราะว่ามันจะยึดติดกับโต้ทรายอ่ะ
อ๋อครับผมโอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปรีวิวนะครับที่พักต้นไทรตรงนี้นะครับเป็นยังไงนะ
ไอ้เจ็ดไม่ได้พูดไปแน่ละทีนึง
<laughs>
<laughs>
ผมมีวิธี
เป็นไงแจ๊ด
อ๋อน่านอนมากๆเลยใช่สวยมากๆเลย
ดูแข็งแรงไหม ดูลักษณะแข็งแรงไหม
แข็งแรงมากครับ
นะมันไม่โยกไม่ขยับเลยนะ
ครับผม
โอ้ดีกว่าบ้านต้นไม้อีก
เดี๋ยวผมเนี่ยจะพารีวิวอีกรอบว่า
อ่าโอเคอ่ะ
เป็นยังไง ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาข้างบนที่พักแล้วนะครับที่พักต้นไทรใช่ไหม
ต้นไทรต้นไทร
ครับผมตั้งชื่อให้ว่า
อืม
ที่พักต้นไทรนะครับก็ เหมาะมากๆที่นี้น่านอนมากๆเลยนะครับ
ใช่
นะก็อาเนี่ยจะไม่สับไม้ฟากนะจะเอาไม้เนี่ยมาปู
ใช่
เป็นที่นอนนะครับทุกคนเนี่ยเอาไม้เนี่ยวางเป็นลำเป็นลำเป็นลำนะเพื่อให้มันเต็มนะครับ
ใช่แล้วมันแข็งแรงกว่านะ
ก็ ใช่แข็งแรงนี่ทุกคนเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยนะครับนี่ โยกก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนี่
อืม
ไม่พังนะครับ ก็ความจริงแล้วรับน้ำหนักได้เยอะมากนะเนาะ
เยอะเยอะ
รับน้ำหนักได้ผมว่าน่าจะ1,000
เยอะ
โลเนี่ยได้รับน้ำหนัก 1,000 โล
ได้ได้ได้
ใช่ ก็ ขึ้นมานอนเนี่ย ก็ห้างนี้เนี่ยไม่กว้างเท่าไหร่นะ
ใช่
เต็มที่เนี่ยนอนได้แค่3 คนนะ
สามคน
ใช่ถ้าเยอะกว่านั้นเนี่ยอึดอัดแน่นอนนะดู
ใช่
กว้างความกว้างตรงนี้เนี่ยประมาณสัก1.60 เมตรได้อยู่นะทุกคน
อืม
แล้วก็ ความยาวก็ประมาณ1.60 เมตรเท่าๆกันไหมอันเนี้ย
ใช่มันก็เกิดกันนะไม่ได้วัดนะ
อืมครับ
เราก็กะกะเอา
อืม ออกข้างบนนี้ก็จะมีเตาด้วยนะอ่ะเอามาทำเตาไว้แล้วนะครับ นี่ทุกคน
ถ้านอนเบียดกันหน่อยก็สี่คนน่าจะได้อยู่นะ
นอนเบียดกันใช่ไหมฮะ แต่
แต่ถ้าสะดวกสบายก็สามคนพอดีพอดี
ครับผมก็ อาจมีที่กันตกนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นเสานะครับ
ไอ้นี่ไม่ได้ใช้เสาไม้นะไม่ได้ใช้เสาเลยนะ
ครับ ครับ
ใช้คันยานเอาอย่างเดียว
ใช่ทุกคน
ไอ้หลักเนี่ยแค่เราเอาไว้ตอด ที่ไอ้ที่
อืม
หลังคา
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูข้างล่างอีกว่า
อืมอืม
มันใช้ยันยังไงนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
อืม
นี่ครับทุกคนก็ทางขึ้นก็จะมีบันไดด้วยนะ บันไดก็สร้างตามคนอยู่นะครับ ถ้าคนอยู่เนี่ยต้องสร้างเป็นเลขคี่นะ
อืม
ถ้าเป็น <laughs> ผีอยู่เนี่ยต้องสร้างเป็นเลขคู่นะ
เลขคู่
ส่วนมากเนี่ย
มันก็แล้วแต่คนนะแจ็ค
แล้วแต่ความเชื่อนะ
แล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ก็อย่าไปลบหลู่
ใช่ครับ
ทำตามที่โบราณเขาทำไว้จะดีกว่า
ดีกว่านะครับ เราอย่าไปฝืนกฎ นะครับ ทุกคนนะไม่ดีนะครับนี่
อืม
ทุกคนข้างล่างนี้ว่าเป็นค้ำยันแบบนี้นะ จะไม่มีเสาหลักตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ไม้จริงนะ ใช้แค่ไม้ไผ่นะครับ <coughs> พอลักษณะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะโอ้ นี่ทุกคนเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะ จะเจาะไม้เป็นรูแล้วก็ยันขึ้นมาแบบนี้นะ จะไม่ใช้พาดนี้แล้วก็ตีตะปูนะครับ ดูสวยงามมากๆเลยครับอา
โอ้ สุดยอดอ่ะคืออาก็ได้ดูมันจาก YouTube อีกทีนึงแล้วก็มาเลียแบบเขา
อ๋ออาเนี่ยดูมาจาก YouTube แล้วคือ
มาทดลองดู
ทดลองดูนะครับ
อืม
ทุกคนนะก็
ก็ถือว่าได้ผลนะ
ได้ผลครับ ออกมาก็จะประมาณนี้
อ่า
ขอถามเหตุผลหน่อยครับทำไมอาเนี่ยต้องเอา ออกข้างนอกด้วยครับไม้ แบบนี้
เพื่อให้เรานอนข้างในใช่ไหมเวลาเรานอนแล้ว
พิงใช่ไหม
มันไม่เวลามันโดนเรามันจะสนุกกว่าอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
อ๋อทุกคนครับ
เออ
เหตุผลที่เอาไม้เนี่ยออกมาข้างนอกนะ
อ่า
นี่ ก็เพื่อว่าเราเนี่ยนอนพิงหรือว่านั่งพิงเนี่ย เพื่อ
ใช่มันจะ ดีกว่า
มันจะดีกว่านะ
อ่า
แต่ถ้าจะเอาความสวยงามเนี่ยต้องเอาสีเขียวๆนี้ออกนะ
แต่ว่า
แต่
มันก็แล้วแต่ความชอบของคนนะ
ครับ
ความชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าที่นี่มันเป็นการตกเฉยๆนะไม่ใช่การพีนนะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นการตกเฉยๆนะทุกคน
<laughs> เออมันเป็นไม้ไผ่นะ
มันเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะทุกคน ถ้าเรานอนไปเนี่ย เพื่อเรากิ้งไปทางนู้นนะอานะ
ใช่ใช่
มันก็มีไอ้นี่ติดไว้
มี มีเนี่ยติดไว้พวกวางของวางเคลื่อนมันก็ไม่หล่นลงไปนะ
ใช่ ถ้าวางของหรือว่าวางอะไรก็ไม่หล่นลงไปนะ
อืม
แล้วก็มีเตานะครับ ข้างบนนี้ นี่ก็เป็นชั้นวางของใช่ไหมอ่ะ
อืมใช่ใช่
ชั้นวางของเนี่ยสับ ไม้ฟากนะครับ ทุกคน ประมาณสองลำนะ ใช้ไม้ฟากประมาณ2ลำ แล้วก็เอาตอกเนี่ยมัดนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็คือเราเนี่ยเดินทางมานานมากแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะเย็นแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมืดนะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยอาจะไปไหนครับ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งซุ่มกระรอกนะ
ทุกคนเดี๋ยว
เพื่อเก็บภาพให้คน FC ดู
ครับครับก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยอาจจะพาทุกคนเนี่ยไปนั่งซุ่มดูพวกสัตว์ป่านะครับ ที่อยู่ในป่าบริเวณแถบนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า อันนี้ อาทำเองเหรอ
อืม
อร่อยมากๆเลย
อร่อยก็กินเนี่ย อร่อยก็แช่ไว้ทำไมอ่ะ อร่อยก็ต้องกิน
ครับทุกคนตอนนี้ผมแล้วก็อาก็ได้กินข้าวกินปลาอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ให้อาหารเนี่ยมันย่อยนะอานะ
อืม
เพราะว่าเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปเดินเลยก็มันก็ไม่ดีนะ
อืม
อาจจะจุกท้องได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมกับอาเนี่ยก็จะไปนั่งซุ่มดูฟังเสียงสัตว์ป่านะครับ ทุกคนนะเสียงธรรมชาตินะไม่รู้ว่าเราจะเก็บ ภาพบรรยากาศหรือว่าจะเก็บรูปสัตว์ป่าได้หรือเปล่านะอานะ
อืม
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมกับอาเนี่ยก็จะเดินทางแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดิน ขึ้นไปบนเขานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม้นะครับทุกคนนะ น่าจะมีลูกไม้อะไรสักอย่างนะครับ ที่อาจะพาผมไปเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันคือต้นอะไรนะ เหมือนอาเนี่ยจะเจออะไรบางอย่างนะทุกคน <coughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม มันมีอะไรขยับขยับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกระรอกครับ ต้นขุยไผ่นะทุกคน ต้นขุยไผ่ กระรอกครับทุกคน นั่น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 อีกตัวทุกคน มีเสียงไก่ป่าด้วย เห็นไหมโน่นโน่นโน่น เดี๋ยวผมจะลองเดินไปอีกนิดนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย ครับทุกคนนะ เมื่อกี้ก็มีกระรอกมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมกับอาเนี่ยจะนั่งเงียบๆอีกสักพักหนึ่งนะ อาจจะมีไก่ปงไก่ป่าเนี่ยมานะ คือเราเนี่ยเสียงดังไม่ได้นะครับ เราต้องนั่งแบบเงียบๆเลยนะอานะ
ไก่
ทุกคนก็ กระรอกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันย้อนแสงนะอา
ย้อนแสง
เราต้องอยู่ฝั่งนี้ถ่ายไปนะ เดี๋ยว
มันมีทั้งหมดสี่ตัว ข้างล่างสองตัว นี่สองตัว
มีสี่ตัวใช่ไหมเมื่อกี้
สี่ตัว
แต่ผมเห็นเนี่ยทันแค่สองตัวนะ
มันอยู่กอนั่น กอข้างล่าง
มันมีกอข้างล่างอีกกอหนึ่งนะทุกคน ก็ต้นนี้ก็เป็นต้นขุยไผ่นะอานะ
ใช่ ขุยไผ่ ไผ่นาง
เดี๋ยวจะนั่งซุ่มอีกสักแป๊บหนึ่งนะ อาจจะมาอีกนะอานะ
น่าจะมานะ
ครับทุกคนนะ ก็นะ เสียงไก่ป่าเนี่ยยังขันอยู่นะอานะ ขันที่จะขึ้นนอนแล้วนะ
ขึ้นนอน
คือเราเรียกกันเนี่ย ถ้าเจอสัตว์ป่าเนี่ยทุกคน เราจะไม่พูดเสียงดังนะ เราจะใช้สัญญาณมือนะครับ ถ้าเดินมาก็เรียกมานะ ถ้าหยุดก็คือโบกมือไว้อย่างนี้นะทุกคน ให้หยุดนะอานะ แล้วก็ถ้าเรียกกันเนี่ยจะผิวปากนะทุกคน เพื่อกลมกลืนกับเสียงธรรมชาตินะ
ใช่
เสียงนกอะไรพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวนั่งเงียบๆดีกว่านะ คนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะอานะ ก็นั่งอีกสักพักหนึ่งไม่มาแล้วนะครับ นั่งซุ่มอยู่นะ ได้ยินแต่เสียงไก่ป่าเนี่ยขันนะ
เยอะมากๆเลย
ก็เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวผมกับอาก็จะเดินทางกลับที่พักแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมืดนะอานะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไปกลับกันดีกว่า ไป กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ เกือบมืดเลยนะ พูดว่ามืดแล้วก็ได้นะครับทุกคนนะ แต่ถ้าอีกหน่อยเนี่ยมันจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาเนี่ยจะก่อไฟ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ อาทำอะไรอยู่ครับ
ตัด ผ่าไม้อยู่
ไม้จะก่อไฟใช่ไหม
ครับ
ทุกคน ตอนนี้คือมืดแล้วนะ ผมเปิดแฟลชนะครับ
มัน
แต่ก็ยังมอง
ข้างล่างมืดแล้วนะ
ยังพอมองเห็นแบบสลัวๆ นะอานะ
ใช่ นี่แหละ ช่วงนี้แหละอันตรายเลยแหละ
ทำไมอ่ะ
เรามองไม่ชัดไง
ใช่ใช่ เรามองไม่ชัด
ไร้สาระ เดี๋ยวก็พยายามคุก พยายามคุก ก็คุกเขาไม่ได้อะ <laughs> ปักจัด
เฮ้ย อาน้อยๆ พอมั้ง เดี๋ยวค่อยๆ เติมดีกว่า มันจะใหญ่อะดิ
มันใหญ่อะดี
อันนี้ข้างล่างเอาใบกล้วยรองใช่ไหม
อ่ะ มันหนาอยู่ ถ้าไม้มันแห้งก็ต้องรู้ๆ อยู่
เฮ้ย ไม่ได้ อย่าเอาหน้าคว่ำดิ เลนส์กล้อง เออ มันเลนส์กล้องมันเสีย
คนเรานี่ก็ความคิดนะ เวลาเราทำเสร็จเราก็ดูผลงานของเรา ก็ดูดี <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองก็ได้วะ
ก็หน้ามันนอนนี่หว่า
เออ มันก็ใช้ได้นี่หว่า คนเรามันอยู่ที่ ความชอบของเรานะแจ็ค เนี่ยดูถ้าเราชอบจริงๆเราดูตาม YouTube เราไม่ทำตามได้
ใช่
ดูมันก็โอเคอยู่ แต่พวกฝรั่งไม่ทำส่งจริงๆได้
แล้วก็ใช้เครื่องกลด้วยของเขา
เออ แล้วมันเจาะต้นไม้เป็นร่องลงไป
เครื่องจักร ใช้เครื่องจักรทำงาน
แต่คนนั้นไม่ใช้ มันไม่ใช้ มันก็ใช้ ธรรมดาอย่างกับเราใช้นี่แหละ
เลื่อยเลื่อยอะไรพวกนี้นะ
ไม่ เลื่อยก็ไม่มีแต่ไม้เนี่ยน่าจะเตรียมมาอย่างดี <laughs> มาตัดเป็นท่อนๆเอาไว้แล้ว เมื่อก็ว่ามาวัดมาอย่างดีแล้ว
อ๋อทำแบบออกแบบไว้แล้วเนอะ
มาถึงก็ประกอบ แต่ต้นไม้เขาใช้ขวานเจาะ ก็ถือว่าสุดยอดอ่ะ
ถือว่าดูดีเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็ดเอ้
โอ้โห
ย
อยากจะนอนแล้วใช่ไหมนอนเล่นนะ
นอนไม่เล่นนะเดี๋ยวก็นอนจริงๆ
<laughs> หลับก็หลับจริงเหรอ เผลอหลับขึ้นมา
หลับจริงนี่ ได้ส่องไอ้ต้นไทรนี่เลย
ต้องขโมยต้นไทร กว่าจะมีลิงลงมาปะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับทุกคนก็ เริ่มที่จะง่วงแล้วนะดูเวลานะครับ
มองเงี้ย
กี่ทุ่มแล้ว
จะเที่ยงคืนแล้วมั้ง
โอ้ทุกคนจะ3 ทุ่มแล้วครับ 20:56 น.นะครับ ก็ดึกมากแล้วนะอยากจะนอนแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ได้ยินแต่เสียง จิ้งหลงจิ้งหรีดเนี่ยร้องดังป่าไปหมดเลยนะอานะ ก็เดี๋ยวผมกับอาเนี่ยต้องขอตัวนอนแล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ฝันดีทุกคนครับ
ครับผม ตื่นเช้าต้องรีบไปปากซอย หนักคอยหนักไปเหรอ
ได้ยินเสียง นกเสียงสัตว์ป่าเสียงกระรอกพวกนี้นะ
บางทีถ้าเยอะก็น่ารำคาญเหมือนกัน <laughs> ถ้าเยอะเกิน
เหมือนปลุกให้เราตื่นเนาะ
<laughs> มันตื่นเช้ามากๆเลยนะพวกสัตว์ป่าเนี่ย
อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยเนาะ รู้สึกว่าผมยังหนาวอยู่เลยตอนนี้
หนาวอยู่ มันไม่หนาวเท่าไหร่นะมันก็พอดีพอดี
อากาศเย็นเนาะ นี่ทุกคนก็ต้นนี้จะเป็นต้นทรายนะที่มีนกเนี่ยชอบมากินนะครับ จะเป็นลูกเล็กๆนะสีขาวๆนะ ผมจะลองซูมดูนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่า ไม่ค่อยเห็นนะทุกคน จะมีนก นานาชนิดนะครับมากิน ลูกไม้ ลูกทรายนะ ลูกนกเนี่ยเยอะมากเลย ไปทุกคนก็จะประมาณนี้ครับ ทุกคนไก่ขันแล้วนะช่วงนี้ก็ไก่เอาออกหากินแล้วนะนะ <coughs> แต่นกเนี่ยเยอะมากๆเลยนกตัวเล็กๆมากินลูกไฟครับ ผมจะลองซูมอีกหน่อย นี่ทุกคนเห็นไหม นี่
คืออาที่จริงเราก็ตื่นนานแล้วเพลิดเพลินกันเสียงนกเสียงไก่นี่แหละ
แถวๆนี้ นกเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะทุกคนแดดเนี่ย เริ่มออกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะเนาะ
ใช่
ขันตลอดเวลาเลย ครับทุกคนตอนนี้ก็สายมากแล้วนะอานะแดดเนี่ยเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวผมกับอาเนี่ยก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนนะ ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแล้วก็อาด้วยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนครับ
ครับ